ตัวขาวๆใสๆ10 โลได้อยู่ สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับตกหมึกกับไต๋เป้ EP เท่าไหร่จำไม่ได้ เรามาดูผลงานครับวันนี้ได้มากน้อยขนาดไหน
เห็นแล้วเฉยไว มาแล้ว ดูก็มีพวก สาว ไป ผมมาแล้วด้วย
ออกฝั่งนี้หน่อย
ตามนี่ครับตาม
มันมีตามไหม
อยู่
เฮ้ยตาม
ตามมี
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
มาหยอดเลย
เนี่ยเอา
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โหแล้วตัวตามตัวใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ยเป้มาซ้ำหน่อยช่วยซ้ำหน่อย
ข้างหน้า นั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยโทษทีโอ้ยสวิงกู
ไอ้เหี้ยมึงไม่สนใจเลยเหรอ
มันอยู่ข้างหลังป่ะอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังน่ะอยู่ข้างหลังน่ะตัวใหญ่ด้วยแหละ ในกล้องเห็นว่าไม่รู้เนี่ย
มันยังอยู่นี่อยู่เลย
ตรง
เฮ้ยมันเกาะมันเกาะ
เนี่ยเอามากะ
มันเกาะมันเกาะมันเกาะนี่มัน
เออ
ไอ้เหี้ยโยนอยู่หน้ามึงเนี่ย
เอาป่ะเอาป่ะเป้
ไม่เอา
น้องเป้เปล่า
เฮ้ยเนี่ยข้างหน้าตรงขี้ดำๆอ่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้
เรื่องมากจังเลยวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่คนละตัวพี่ มันเป็นในนั้นมันแฟดแน่ลอกลั่นแน่
แต่ ไอ้นั่นมันตัวใหญ่ โหหนวดเดียวแต่หนวดเดียวตัวเล็ก
เฮ้ยสองหนวดยกได้
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่มันรอดมัน เอ้ยมันมีสองหนวดได้ไงอ่ะแสดงว่ามันจับสองตัวดิ
เออตัวนั้นมันขาดไปเนี่ย
ไอตัวนั้นขาด
ดู
น้ำวน
หนวดขาด
ลงน้ำ
ไม่กินนะ
ไม่กินนะ
โดนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่หน้าใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อะไร เจ้าจงขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยว มันแข็งแรงยังไง
กัดกัดอยู่กัดอยู่ ไม่ลายยังอยู่ แต่ใกล้ๆนี่เอง เร็ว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 กัดเร็ว
จะไปไหนอะขึ้นมาที่ดิ
อุ้ย
ไหน
ว่าแล้วมันวิ่งแรงจังวะ
ตัวไม่เล็กนะ ดูตัว
ว่ามันวิ่งนานจังวะ
โอ้โหตัวมันใหญ่จ้า เริ่มเลย ครีม ดึง
แท้เลย ไหนวะ
หลุดปะ โอ้โหมันวิ่งซะ ยมเลย
โอ้ยโทษทีโทษที
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาละนั่น
โอ้โห
โดนมีคนบอกว่า
โอ้โห ไม่อยู่ก็ขาด ไม่อยู่ก็ขาดนะ โอ้ไม่มีตัวตามด้วยอ่ะ
จอมตัวกินหนวด
โอ้ ไปเลย
2 3
หัวมา
โอ้ดูโยเขาสี
สีสวยยังไง
โอ้
แน่นอน
เลอเลยจำได้ไหม
ไหนว่าเดี๋ยวทำ
พูดไม่ทันหมดโดนก่อน
ตามไหม
มีตามปะ
ไม่มี
ยัดไปยัดไปเดี๋ยวตามหลังให้
ตามตูดไป
โอ้โหมาแล้ว
เป็นพ่อ
เฮ้ยโดนเลย
โอ้
หอนเป้กับหลานเป้ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ยกมาพี่
อึ๊บอ่ะหัวพ้นน้ำ อุ้ยเดี๋ยวอ่ะโอเค
หัวไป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 โน่นน่ะขวานดำๆอ่ะ ปลายแหลมพอดี เป๊ะเลย เฮ้ยเราก็ตามเป้ไปติดๆนะ
ใส่ก็มา
พี่เอ็ม ตัวแรกผมมาแล้ว
โอ้ ตัวแรก
และไอ้ละไอ้ละพอกูได้มึงลงแม่ง
นี่คือใหญ่ ใหญ่ แรกกับใหญ่จัด
ตัวแรกเกือบเที่ยงแล้ว
ไกลไหม
หลักเบ็ดเลยเต็มไม้เลยครับ
มันก็
ไกลครับไกล
จะทรงประมาณนี้แหละ
สีของใครนี่
อ่าฮะเดี๋ยวรอของไต่มาก่อนเดี๋ยวเพื่อมีตามจูด โอ้โหขาวไงตัวเบิ่มเลยวะ ไม่มีตามตูดเลยเหรอเฮ้ยมี
ไม่มีเฮ้ยมีอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ กองเข้ามาอีกพี่กองเข้ามาอีกอยู่ใน
มาปะมาปะ
เฮ้ยก๊อฟ
ที่ดำเลยอยู่ในที่เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว
เดี๋ยวปันตามมาแล้ว
ไปจม
ไม่จมละ
ยิงขวาแล้วนะ เช็คสายดีๆ
มายัง
เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันไหลนี่ไหลนี่
นี่ เนี่ยไต่ย้อนไต่ย้อนไต่ย้อนย้อนย้อน
ย้อน ไปย้อนยังอยู่เห็นไหมยังอยู่
เฮ้ยเป็นไรไม่แดกวะ มันไม่แดกวะพี่
ยังอยู่ไหมเห็นตัวไหม
ยังอยู่นี่หันมาอยู่นี่แล้วโอ้โหเหี้ยตัวโคตรใหญ่แม่ง
ยังอยู่ เออ
เหี้ยตัวเป็นโลเลย
มันวิ่งผ่านสองโยไม่เอา
ไอ้เหี้ยมึงอาการไหนวะ
ไหนเนี่ย สแกนนี้แป๊บ สแกนตรงนี้แล้ว ไม่ใหญ่ว่ะ ต่อไม่ต่อ
ไอ้แดงไอ้แดง
โอ้
นี่มันอยู่ข้างๆเรือเลยพี่ดูสายมันดิ่งไปเลยอ่ะ
เออ
ทางเรือแล้ว
เนี่ยไต่ไปเอามาจากข้างหน้าเนี่ย
ถอยไปนิดเดียวเว้ยนี่เราหย่อนเลย
เออ ก๊อฟยอมไปเลย ยอมไปเลยนี่อยู่ข้างล่าง
อยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยเรือลอยผ่าน
โอ้
ใต้ท้องเรือผมบอกใต้ท้องเรือ หันขวาเลยพี่หันขวาเลยหย่อนขวาเลยเรือลอยทับแล้ว
น่าจะพัน
โอ้โห
ทำไมเราตีอยู่ที่เดียวกัน
แดงรัชดาอีกแล้ว มีกินแตะพื้นไหมพี่
แต่พื้นเลยเหรอ
ใช่ออกมานี่มันก็ลึกแล้วอ่ะ
ที่ใส่ไป10 กรัมแล้วนะ
นี่กระเทาผมเนี่ยผมใส่8ด้วย
เหรอ
ขึ้นไหมขึ้นไหม มาไหม
ปั่นมาตั้งนานแต่ที่เราเรียกทั่วมาเรียกเลยมาตัวเดียวเลยอ่ะ
มาตัวเดียวโดด
เขาลองนี้ไปเลยพี่ตีแล้วเปิดหน้ารอบผมนะ คู่เลยหน้ามีผมมา
จุ้ง
เอาเหยื่อกลับได้
นี่มาแล้ว มาแล้ว
ไปทำคือมามัน
เรียบร้อย แล้วค่อยจับเนิบๆเลยนะ ตรงนี้นี่เองหรือ
ไม่กินกลางเรือเลย
โอ้โหหมุนมาเลยเว้ย โอ้โห
ว้า
โอ้
อยู่ใต้ท้องเรือจริงเว้ย
ใส่ลงไปปุ๊บมันจับเลยเว้ย นี่เราก็อยู่ใต้ท้องเรือนะ
สารอะไรดีวะ
มวลสารมาแล้ว ไอ้ลงไปปุ๊บมันจับปั๊บ
เรา เราก็อยู่ที่เดียวกัน แต่เนี่ยแล้วมาใหญ่ด้วยนะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ไอ้เหลืองไม้เดียว
อ๋อ สีสวยเลย
อยู่ติดติดพื้น ลึกๆ ไอ้มันขึ้นอีกแล้วไอ้ขนอ่ะ
ขาว
ขึ้นตรงไหน
ไอ้ข้างเรือเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเลยเนี่ย
เนี่ยดู
เดี๋ยวหาคนเก็บ เดี๋ยวเก็บ
เนี่ยโอ้ยหลัง
หลังโผล่เลย
มีแห
เป้เก็บหมึกแล้วกันนี่ไม่มีดวงไปเล่นอีกคนดีกว่า แค้นส่วนตัว
แต่ส่วนตัวมีแก้กับมันเลย
เนี่ย หลังโผล่ขาวเลย
โอ้ย
อยู่ไหนหน้าถ้ำอ่ะ
นี่แหละ ไอ้หมายนี่แหละที่อัดคลิปว่าหมึกตัวปลาตัว
โอ้โห
เรามีหมายเดียวในแสมสารน่ะ
นี่ไงโอ้จริงด้วยมันอยู่ข้างเกาะว่ะ
มันอยู่ข้างเกาะน้ำเขียวๆนั่นแหละพี่ เราไม่สนใจใครเราก็ล่อหมึกของเราอย่างเดียวเลย
ดูอันนี้หมึก
อันนี้หมึกอันนู้นปลา
อันนี้ปลา
กินกัน
ดูไซส์ดิ โอ้โห
เฮ้ยอยู่นั่นเลยนะหน้าถ้ำหน้าหินเลย
วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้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 โอ้ย
ยังไง
จับไปหน่อยยกไปหน่อย
เฮ้ยติดเต็มตา ย่างโคตรอร่อยอ่ะอะไรเงี้ย
ใช่
โดน
ไต่ตกหมึกเราตกปลา
เรื่องมันตกอะไรวะ
ล่อซื้อเนี่ย แป๊บเดียวมันไปแล้วเนี่ย
อยู่ละแวกนี้แหละ
เฮ้ยสองตัวป่ะไตหรือตัวเดียว
ตัวเดียวเบลอเลย
อุ้ยตัวใหญ่ป่ะ
โอ้ยไม่กล้าลงหรอก
เปลี่ยนใจนะ
เออ ลงเลย ดูมันมีปลา
ตกหมึกเดียวอ่ะ
ตึงเลย
โอ้ย ปึ๊บ มาเร็ว ชึบ โอ้โหตัวมันเริ่ม
ไปผัวมึงอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ตรงนี้
โดน โดนโดนโดน เอา วาวุ่นแล้วคนหัวเรือวาวุ่นแล้ววาวุ่นแล้ว
เอ๊ทางไหนดีเนาะ
จะอยู่ได้อย่างไร เอาครับ
ลึกลึกลึก
มาไหมจ้า โอ้ยเกี่ยวตามาเลย
ยกมาเลยพี่ยกมาเลย
อย่ากัดนะเว้ย อย่าใกล้ทุบๆเลยนะ
ตัวขาวๆใสๆ
เฮ้ยตายวะไอ้เก๋าเหรอ
ไปเก่า
คนแต่ตัวใหญ่
ตีขนตีขน
โอ้โหเป้
โอ้ยใหญ่อยู่ เดี๋ยว โอ้โห ใหญ่นะนี่
สวย
ตัว เยี่ยมเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมโยนหนีไปตั้งไกล
โอ้ยจิบหายหนวดเดียว
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยว
ใคร ใครเป็นใครใครเป็นใคร
โอเค
โอ้ยหนวดเดียวเสียใจ อันนี้ติดเรา เราไม่ได้ขยับมาไกลใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ได้ไกลนะซ้ำ
แม่ระหว่างกินข้าว
เขามาเต็มข้อเลยครับ
ไม่ใช่หมึกอะ
พี่ก๊อฟเข้าไปซ้ายอ่ะ
รู้สึกว่าไม่ใช่หมึกอะปลามากกว่า
หมึก
มันดิ้น
มันดิ้นนะ
ดิ้นปัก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 เลยนะ
เออ
ไปตกกระเป๋าได้นะ ฝังเลย
หมึกเว้ยแต่ที่มันดิ้นมาดิ้นพลอยนี่ ดิ้นเพราะสาย
ทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวอัดวิดีโอหน่อยอัดวิดีโอหน่อยถือไว้ก่อนนะ นี่งงเว้ยอะไรวะ
เขามีแต่ โยตัวเดียวหมึกสองตัวอันนี้มึง หมึกตัวเดียวโยสองมึงกัดกล้ามากมึง
อ่ะ
คือมันโลภมากอะ
เดี๋ยวนะผมให้ดูอะไรฮะ เห็นโยไหม ดูครับ
ตะกะตะกรามมากเลยมึง
ดู ไอ้เหี้ยมันกินยังไงสรุปหมึกใครวะเนี่ย เอ้า ดูดิ
โอ้
โอ้งงเหมือนกันหมึกสมัยนี้
มึงตะกะตะกรามมาก
โลภเหมือนคนเลยเวน
เออ
สองคนสองอารมณ์
<laughs> อันนี้อื้อโดนอันนี้อื้อติด
รอดครับหมดแบบ
ตอน ตัวขาวๆใสๆ10 โลได้อยู่
ได้อยู่10 โล
อยากเก็บนะ
นี่ปล่อยไปก่อน
ปล่อยให้แห้งก่อนให้ตายก่อน
ตายก่อนเดี๋ยวใส่ไปดำปึ๊ด